อ่ะนั่งด้วยกัน นั่งด้วยกันค่ะ อ่า นั่งด้วยกันนะคะ แบ่งกัน แบ่งกันค่ะคนเก่ง อ่ะให้ฮารุจังนั่งด้วยค่ะ นั่งได้ไหมลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ่ะกอดเอวกอดเอว อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งกันลูกไม่ทำแบบนั้นค่ะ
แล้วแล้วมันมีทรายเยอะๆหนู หินซอช้อนอยู่ตรงพื้นแล้วก็ซ่อนอยู่ตรงพื้นแล้วก็ตะเกียบอยู่ตรงพื้นหนูก็เลย
อืม
เบาๆลูก
หยิบหยิบ
อืม
เบาๆ
หยิบ
ไม่เป็นไรค่ะจับได้
หยิบมาแล้วก็
กลัวเขาจับแรง
อืม ฮารุจังชอบไหมลูก ชอบไหมคะ?